การแต่งกายสำหรับบัณฑิตชายผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หนึ่ง ตัดผมทรงสุภาพ ยาวไม่เกินต้นคอ ไม่ทำสีผมผิดธรรมชาติ สอง สวมชุดนักศึกษามหาวิทยาลัย เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว กางเกงสีดำ โดยมีเครื่องหมายมหาวิทยาลัย และเข็มขัดมหาวิทยาลัย สวมรองเท้าหนังสีดำไม่มีลวดลายหรือโลหะประดับ ถุงเท้าสีดำเท่านั้น การแต่งกายสำหรับบัณฑิตหญิง ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หนึ่ง ไว้ผมทรงสุภาพ ไม่ควรตั้งช่อด้านหน้าให้สูงเกินไป หากผมยาวควรรวบหรือเกล้ามวย งดการติดเครื่องประดับทุกชนิดบนศีรษะ และไม่ทำสีผมให้ผิดธรรมชาติ สอง สวมชุดนักศึกษามหาวิทยาลัย สวมกระโปรงสีดำไม่สั้นไม่ยาวเกินไป โดยมีเครื่องหมาย เข็มขัด กระดุม มหาวิทยาลัยอย่างถูกระเบียบ สาม ห้ามประดับดอกไม้ ห้ามใส่เครื่องประดับใดๆที่ทรงผม ข้อมือ นิ้วมือทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ตลอดจนการใส่น้ำหอม ข้อห้าม ต่างหู แหวน นาฬิกา โบ หรือเครื่องประดับอื่นๆ สี่ ห้ามโกรกผม หรือทาเล็บ ห้ามตกแต่งศีรษะด้วยเครื่องประดับทำจากโลหะทุกชนิด ยกเว้นกิ๊บสีดำ ห้า สวมรองเท้าคัชชูสีดำ ไม่มีลวดลายหรือโลหะใดๆประกอบ ใส่ถุงน่องสีเนื้อแบบเรียบ ไม่มีลวดลายใดๆ ข้อปฏิบัติในการเข้าร่วมพิธี หนึ่ง ห้ามนำสิ่งของทุกชนิด รวมทั้งอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเข้าไปในพิธีเด็ดขาด เช่น โทรศัพท์มือถือและกล้องถ่ายรูป สอง ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือลูกกวาด หรือของขบเคี้ยวทุกชนิด และห้ามนำสิ่งของใส่ในหูดของชุดครุย